ครับสวัสดีแม่แม่ซีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ มาอยู่กับแม่สาวจันเจ้านะครับโอ้โหไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับช่วงนี้ เราใช้มุมกล้องนี้ครับมุมกล้องกว้างๆนะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห เครียดเครียด
บอกเบิ้งบอกเบิ้งถือตีมึงไหน
เฮ้
มาบอกเบิ้งถือตีมึงไหน
เฮ้เฮ้เฮ้ฟองพระดำแล้วฟองพระดำแล้ว ถือแม่ว่อนหายเอ้ย คนกี่ดีเอ้ย
ใจดื้อแต่ตีมันก็นะ
อันนี้เราก็พยายาม ใส่ชุดให้น้องกันเจ้าแล้วนะครับชุดใหม่ที่แม่ซีซื้อให้นะครับลุมใส่กันสามคนนะครับวันนี้นะครับ พอเลินทีแรกจะใส่ไปถ่ายคลิปให้แม่ซีลุมใส่กันสามคนใส่ไงก็ใส่ไม่ได้นะครับ แบบ ขนาดหมวกยังเกือบใส่ไม่ได้เลยนะครับหมวกของน้องเขาดึงออกเลยนะครับ แต่ต้องรออีกสักนิดนะครับแม่แม่นะครับเรื่องชุดนะครับ หืมหืมหืม หืมหืม หืมหืมนะครับ เวลาน้องเจ้าถูกน้ำก็จะเขาเรียกไง
เฮ้ยลำโพงบริชาติไว้เป็นหมด
สะดีดดึงดึงดึงนะครับสะดีดดึงดึงดึงเออดูพี่ดาว พี่ดาวอาบน้ำนะพี่ดาวอาบน้ำ นี่นะครับ กิจวัตรประจำวันของพ่อเลินนะครับ
เออ
ช่วงยามเย็นก็จะพาแม่แป้งน้องจันเจ้าพี่ดาพี่น้องดาวพี่เดือนนะครับพี่เดือนอาจจะเดินเล่นนานๆทีนะครับ
ตีจะไปก็แล้วคนอื่นใส่ชุดไหนเป็นยังยังไม่อยาก นี่ถึงตีบ่
เฮ้อเฮ้อเฮ้อถึงไม่ว่อนหายถึงไม่ว่อนตี
ใส่ชุดไหนประหยัดสุด ใส่ชุดไหนประหยัดใส่นี่
อืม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 
โอ้ยแม่เพิ่นสิมาถนอมเพิ่นเด้อ แม่เพิ่นสิมาเด้ออย่าตีเพิ่นเด้ออย่าพักกันตีเพิ่นเด้อ แม่เพิ่นสิมาหายไว้
อืม เฮ้ยคนไม่ชอบใส่ชุดนะครับโอ้ ไม่จับมือพี่ปื้มไม่จับมือพี่ปื้มโอ้ โอ้น้องเบิ้งนี่พี่ก็แล้วนี่พี่ก็เหรอ ตอนนี้ก็เหรอแล้วก็ได้เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับแม่แม่ปกตินะครับเรียบร้อยจมูกไม่แห้ง ตาไม่มีขี้ตานะครับถือว่าผ่านนะครับไม่เป็นเหมือน น้องตัดนะครับผม เฮ้อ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  มากินดินดิมากินดินดิ มาดูข้างหลังเราก็ดูวิวบรรยากาศข้างหลังทั้งพี่ดาวทั้งพี่เดือนนะผม อยู่เพิ่นกินเนี่ยเพิ่นได้ยังกินนั่น ได้ยังกินว่าฮะ ได้ยังกินเจ้า ได้ยังกินคะ ขั้นเขียวขั้นเขียวขั้นเขียวคนมามักใส่ชุดในบ่ได้สวยบ่ได้ล้อบ่ได้สวยน้ำเขาซ้ำเนาะ บ่มักคนสวยเนาะจันเจ้าเอ้ยบ่มักสวยเนาะ โอ้โห ไอชุดที่แม่ตีตัดมามันใส่ยากด้วยนะครับแม่แม่ มันต้องใส่ขาใส่อะไรด้วยนะครับแค่ ลำพังแค่ใส่ใต้ท้องก็ยากแล้วนะครับน้องจันเจ้านะครับ อืมหืมหืมโชว์โชว์ ย่ำถึงน้ำก็ตีนี่สิแล้วครับฟิตครับฟิตฟิต โอ้โห ตอนนี้พี่ดาวก็จะออกไปเดินเล่นนะครับไปถ่ายเดินเล่นถ่ายคลิปให้แม่ซีชมนะครับไปฝึกซ้อมจะได้ไปแห่แล้วนะครับก็เอาฮูลาฮุปไปโชว์แคนไป ไปเป่านะครับต้องหัดไว้นะให้น้องดาวเคยชินนั่นเองนะครับผม โอ้โห
นะจ่ายค่าเสียหายมา ค่าเขียนติดตั้งเลยเอาค่าด้วย อย่างว่า
นี่นะครับอุปกรณ์ก็พ่อเรือนก็ไปกับลุงดำพี่ถอดลำโพง แผนกอุปกรณ์นี่เขาเห็นคอนวอยคอนวอย คอนวอยนะครับลุงดำไปแล้วนะครับส่วนเราก็จะเฝ้าน้องกันเจ้าอยู่นี่นะครับผม
ป่วยมันก็ทุกข์แล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วพ่อเรือนจะพาน้องดาวเดินเล่นแล้ว นี่โอ้หมวกน้องดาวแล้วนั่นหมวกใหญ่น้องดาวเหรอไม่ได้ดูเลยลืมหันดูนะไม่ไม่พี่ แล้วเรารอชมในคลิปพ่อเรือนนะหมวกใหญ่น้องดาวหรือเปล่านะพี่ว่านหมวกใหญ่เดือน
แมน
โอ้ยไปได้ถ่ายเลยอ่านะครับแม่แม่ซีรอชมครับรอชมพี่วอนถ่ายลงยางหมวกตัวนี้
ยัง
เออรอชมบอกบอกด้วยว่ารอชมนะครับชุดหมวกแม่
รอชมได้นะคะ
แม่ฟี่มันถามหาอยู่ว่ามีหมวกน้องดาวบอกมาแล้วแม่ฟี่จัดให้แล้วนะครับรอชมคลิปได้เลยนะครับ แต่หมวกกันเจ้าก็มาแล้วแต่ใส่ไม่ได้ชอบดึงออก
ใส่ได้แต่ว่าชุดไม่ยอมใส่
<laughs> มักดึงออกชุดนี่ใส่ไม่ได้เลยยิ่งถ้าชุดยากๆนะครับ แค่อ่าผูกใต้ท้องกับผูกคอนี่ก็ใส่ยากแล้วนะครับแล้วชุดนี้มันต้องลามมาถึงติดขาด้วยโอ้โหแม่แม่ตีครับ ใส่ไม่ได้เลยนะครับ โอ้โหดูมองไม่ดูไม่ไม่ถ่ายให้แม่แม่ตีดูนะครับ spoil ไว้ บอกใหญ่น้องดาว หล่อมากนะครับ spoil ให้แม่แม่ซีนะครับรอให้แม่แม่ซีอยากดูนะครับหมวกใหญ่น้องดาวหล่อมากหล่อมากจริงๆนะครับ เมื่อกี้เราถ่ายไม่เห็นนะครับผม โอ้ฝุ่นฝุ่นโอ้ รอรอหมวกเออบ่ายเบิ้งหุ่นหน่อยเบิ้งน้อยๆเบิ้งน้อยๆฝุ่นเออเบิ้งน้อยๆพ่อให้แม่พี่เบิ้งน้อยๆพ่อนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องแจ้งแม่พี่นะครับว่าผมอาจจะลงคลิป มามาหายหายบ้างนะครับเพราะว่าช่วงนี้ยุ่งเรื่องจะเรียนจบด้วยนะครับแม่แม่สีครับต้องตามเรื่องเรียนเส้นลายเส้นตามลายเส้นแล้วก็ทำโครงการโครงงานรายงานนะครับหลายอย่างเลยนะครับก่อนจบนะครับ ก็เลยอาจจะ ลงคลิปมามาหายหายนะครับแต่ก็จะพยายามลงได้ให้วันละคลิปนะครับ วันละคลิปนะไม่ช่วงเช้าก็ช่วงเย็นนะครับแม่แม่สีครับวันละคลิปช่วงนี้นะครับแต่หลังจากที่ผม จบเรียนจบแล้วผมก็จะพยายามหาคอนเทนต์กับน้องจันเจ้าเยอะๆให้แม่แม่ซีชมกันนะครับ จะลงเยอะๆขึ้นนะครับแม่แม่ซี ตอนนี้ทำอะไรยังไม่ได้เลยนะครับ ถ่ายได้แค่ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ เช้าก็ต้องทำงานด้วยก็ อาจไม่มีเวลาถ่ายต้องทำงานแล้วอาบน้ำไปโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวรอรอก่อนครับ แป๊บหนึ่งจะจบแล้วครับ จะจบแล้ว พรุ่งนี้ก็รับใบประกาศแล้วนะครับผม แต่ก็ยังเหลือโครงงานยังไม่เสร็จ <laughs> ถ่ายให้ดูประมาณนี้นะวันนี้ครับแม่แม่ซีไม่อยากให้น้องเล่นอะไรนะครับ น้องไปเดิน เล่นกับแม่แป้งกับพ่อเลินมาแล้วนะครับ ไปเดินถ่ายคลิปมาแล้ว กลัวน้องเหนื่อยนะไม่อยากให้เล่นนะครับ ปล่อยพักผ่อนนะครับผม ส่วนเรื่องสระที่แม่แม่ซีเห็นว่ามัน อ่าแฉะเหมือนแฉะอยู่ตลอดก็คือน้ำมันซึมนะครับมันมีน้ำตรงนั้น น้ำมันซึมมานะครับ ซึมมาจากรูที่เราปล่อยน้ำนะครับ มันเลยจะไม่ค่อยแห้งครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ น้องจันเจ้าไม่ลงนะไม่รู้เหมือนกันทำไมฉลาดแบบ ใช้ตัวอื่นอาจจะลงนะครับ ลงแต่น้องจันเจ้ารู้เลยว่าไม่มีน้ำนี่น้องจันเจ้าไม่ลงเลยนะครับแม่แม่ซีครับ ไม่ลงเลย โอ้โหหมวกน้องดาวโคตรเท่หมวกน้องดาวสวยมากครับโอ้ยอย่า spoil ได้ หน่อยหนึ่งครับหน่อยหนึ่งครับแม่ซี่ เฮ้ยจะเปิดเห็นปะครับเห็นปะครับเห็นปะครับสีฟ้าฟ้าเหลืองๆเออน่ารักมากเลยนะครับหมวกน้องดาวใบใหญ่ด้วยนะครับแม่แม่ซีครับ อ่าดูน้องเจ้าต่อ ไม่อยากถ่ายนะเพราะเลินยังไม่ลงไม่อยากลงนะครับ ให้ลงช่องใหญ่ก่อนดีกว่านะครับแม่แม่ซีครับ แต่รับประกันความสวยนะครับของหมวกน้องดาวนะครับผม หืมหืมหืม ประมาณนี้นะครับแม่แม่ครอบครัวสุขสันต์ของเรานะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่แม่ครับ สวัสดีครับผมดึงดึงดึง spoil หมวก ฮัจบบ๊ายบายครับ